แต่ต้องบอกนะครับว่าอ่าเป็นศิลปินอ่าเดี่ยวนะครับขึ้นแท่นศิลปินเดี่ยวแต่เรื่องการแสดงเห็นบอกว่าทางช่องสามเนี่ยจะมีซีรีส์ชุดใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ชื่อเรื่องอะไรครับ
เออเป็นละครชุดดวงใจเทวพรหมครับผม
ครับ
อืม
ก็เป็นภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ
อ่
อืม
ก็เมื่อไหร่จะ
าจะ on air
ใช่ครับ
ได้ดูกัน
แล้ว
จะ on air ช่วงประมาณวันที่ แปด มีนาคมนี้แล้วครับ
เร็วๆนี้แล้วนะ
เนาะ
ใช่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลยครับ
เดี๋ยวชื่อกัฟมาจากไหน
โอ้โหอันนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนเลยครับ คือผมมีพี่สาวครับผมชื่อพี่เกรซครับ แล้วบริษัทของคุณพ่อเนี่ยเขาเอาชื่อพี่สาวมาตั้งเป็นบริษัท ชื่อว่า Grace Union Product ครับ
อืม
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 แล้วพอมีผมออกมาต่อเนี่ยเขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะจะทำยังไงให้ชื่อของผมเนี่ยมันคล้องจองกับพี่ด้วยและให้มันอยู่ในละแวกเดียวกันด้วยครับผมเขาเลยเอาตัว
ครับ อืม
G ตัว U แล้วก็ตัว P เนี่ย Grace Union Product นะครับมา
อืม อืม
อ๋อมารวมกัน
รวมกันเป็น จี ยู พี ครับ
จีอยู่ไปก็กัฟสิ
อืม
ใช่ครับ
อ่าก็ชื่อกัฟ
แต่มันไม่มีความหมายครับ
เออ
อ๋อไม่
ใช่ครับ ผมก็เลยแบบแอบไปเปลี่ยนเป็น
ไปเปลี่ยนเป็น
Gulf ครับ
กัฟ
กราฟ Energy
ใช่
กัฟ
ใช่ <laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ที่แปลว่าอ่าวที่แปลว่าอ่าวครับ
อ๋อ
ครับครับ
แปลว่าอ้าว
อ๋อจริงๆพ่อตั้งชื่อว่ากัฟเฉยๆ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแต่เราเปลี่ยนให้มันมีความหมายนิดนึงกราฟก็คือไม่ได้ไม่ได้แค่พ้องเสียงเฉยๆ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่
เนาะ
ค
า
รู้รู้รู้สึกเท่กว่าด้วยครับ
วามจริงแล้ว
เออก็เท่นะกราฟก็เท่ดี
เทพ
ใช่
ตอนแรกๆมาเข้าวงการบันเทิงก็อยู่วงการบันเทิงมานานแล้วพอสมควรเนาะ
ก็ประมาณปีนี้น่าจะเข้าช่วงปีที่ห้าได้แล้วครับ
แต่ส่วนใหญ่ทัวร์ไงทัวร์ต่างประเทศตลอดไง
ทัวร์ต่างประเทศ
ใช่
เลย